สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ก็วันนี้เรากลับมาอยู่ในเกม Roblox กันอีกเช่นเคยนะคะวู้ฮู้ ซึ่งวันนี้เราอยู่ในเกม Roblox กับ map Kitty กันนะทุกคนนะ มันคิตตี้ยังไงอย่างนั้นหรอ โอ้พี่พายดูไม่ได้อะทำไงดีอะ ตรงเนี้ย มันอยู่ตรงเนี้ยคิดขี้อ่ะนะนั่นไงเห็นใช่ไหมว่ามันคือคิตตี้นะคะคิตตี้นั่นแหละ มันคือคิตตี้ มันคือ map Hello Kitty นะทุกคนนะ ทุกคนน่าจะเคยได้ยินกันเนาะ หรือไม่เคยก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนาะ พี่ก็เคยมีนะทุกคนนะ คิตตี้ก็มีแบบ เป็นผ้าห่มอะเนาะ โอ้ดูดิไอ้เจ็บ เอ้ยเอ้ย แล้วถามว่าแบบนี้มีจุด save ไหม มีนะคนนะ แต่มันจะมีแบบ เป็นระยะระยะ มันคือมีเป็นระยะไกลเวอร์อะไกลเวอร์ไกลเวอร์ ปึ๊บ จึ๊บโอ้ยดูดิ นี่มันชื่อว่าอะไรอ่ะทุกคน แบบว่าไอ้ตัวที่หูดำๆกับไอ้เจ้าสีเหลืองแล้วก็ไอ้เจ้า สีชมพูเนี่ยมันชื่ออะไรอ่ะทุกคนพี่ไม่รู้ ได้ชื่อจาก Hello Kitty ฮาโหคิตตี้ฮาโหคิตตี้มา จ้า ไป ให้แบบนี้มันดูแบบคล้ายๆ Obby Power Up Jump อ่ะเอ้ยตรงนี้ไปไงอ่ะเก็บได้ โอ้ยเจ๋งเวอร์ มาจะเข้าเข้าออกเข้าออกออกมันจะเข้าออกเข้าออกเข้าออกทำไมก็ไม่รู้ ออกแล้วก็เข้าโอ้โหแล้วจะออกทำไมล่ะ ขึ้นไป อย่างน้อยแบบนี้ก็ใจดีเอาสปริงให้นะทุกคนนะ สปริง อาจารย์โอ้โหแบบนี้เป็นง่ายแล้วนะ พี่มีจุด save อยู่ ไอ้เจ้าสีเอ้ยโอ้ เยีย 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 แบบง่ายนะทุกคนนะไม่ยากเลยนะทุกคนนะเพราะมันมีจุด save อยู่ถ้าสมมติทุกคนตกเนี่ยแล้วอยากกลับจุด save ทำไงหาเลเซอร์แล้วก็ตายซะ นั่นแหละคือวิธีการกลับจุด save นะคุณอา ไอ้เจ้าขีดขีดนี่พี่พยายามระวังด้วยนะคะ ระวังเป็นอย่างมาก ไอ้สีฟ้าเป็นตัวอะไรอ่ะพี่ไม่รู้อ่ะ ลองไปแบบหาเอ้ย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 หวัดดีเจอจุด save แล้ว ดูสิเอ้ยเจ้ากบน่ารักแล้วพอนะยี่น่ารักจังเลย
เคโลอันนี้รู้จัก
แม่พี่บอกว่ามันชื่อเคโลหวัดดีเคโล เคโล ยี่ยบัวหยอดหยอนั่นคือ Hello Kitty เป็นสีชมพูแล้วก็สีเหลืองกับสีม่วงแล้วก็ไอ้สีฟ้าเนี่ยพี่ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวพี่ถามแม่แป๊บ แม่แล้วสีนี้คือสีอะไรอะ
นะ
ตัวเนี้ย
ไม่เห็น ไม่เห็น
เอา เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวออกไปข้างนอก โอเคแม่บอกแม่พี่บอกไม่เห็นไม่เห็นอุ้ยจะตายอาจารย์ อุ้ยยายจะตายแล้วจะตายแล้ว ให้ชาไม่ใช่แบบว่าถ้าเราตายปุ๊บเราจะออกไปข้างนอกนะคนนะถ้าสมมติเราตายเนี่ยเราจะไปถึงจุด save นะคนนะอย่างน้อยก็ดีเนาะที่มีจุด save แต่มันจะห่างเป็น ระยะละนี่ไงจุด save นะคนนะ มันคือแบบเราต้องผ่านด่านเยอะๆก่อนนะมันจะมีจุด save ให้ สามารถแบบดูตัวละครได้นะทุกคนนะดูตัวละครแบบอยู่กับจุด save เลยนะทุกคนนะถ้าทุกคนเห็นตัวละครก็คือ ว่าแล้วเชียวมันต้องเป็นอย่างนี้ ไปเลยยาฮู ยาฮูใช่โอเค ตอนพี่เดิน ขาไม่ขยับ โอ๊ยจะตายแล้วโอ้ไม่ เอาชึบเอาชึบ เยี่ยวว้าวไป เย้ทำไมมันดูมืดมืดเปียกๆโอ้ยเจ้าหลังคา อาจารย์ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเราต้องกระโดดข้าม กระโดดข้ามโอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บเยี่ยม ไปเลย จับ ปึ๊บ ฮัลโหลคิดคิดฮัลโหลคิตตี้แล้วนะ ทุกคนรู้จักฮัลโหลคิตตี้กันไหม ทุกคน รู้จักฮัลโหลคิตตี้กันไหมเนี่ย โอ้โห ถ้ารู้จักก็รู้จักไปถ้าไม่รู้จักก็ ไม่รู้จักไปหาแบบทำ Google ดูก็ได้เฮ้ยทำไมนะอาจารย์ เย้ยไปดูจุดอันนั้นนะ แล้วจุด save มันน่าจะอยู่สีเหลือง ไม่เอาอ่ะทำไมจุด save อยู่ไกลจังเฮ้อ อาจารย์ย่า
ไหนตัวไหน
ไหนนะ
ตัวนี้คือปอมปอมพูริน
ปอมปอมพูรินอ๋อ
แล้วตัวนี้ cinnamonroll
โอ้
อันนี้ไมเมโลดี้
แล้วหัวสีดำล่ะ
สีดำตัว สีดำตัวไหนไหน
มันหูยาวๆรอสักครู่หนึ่งนะทุกคนนะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกเฮ้ยเราอยู่ตรงนี้ก็ได้อ้ายโอ้ยอ้าปุ๊บ เดี๋ยวนะทุกคนนะ ไอตัวเนี้ยชื่ออะไรนะ
ชินนามอนโล
อ๋อชินามอนโล นั่นน่ะไอหู
หน้า หน้ามันเหมือนกับปอมปอมพูรินเลยอะ
น่ะไอหูดำๆตัวเนี้ย หูดำๆเนี่ย คือตัวอะไรหูดำๆ
มองไม่เห็น
หูดำๆอ่ะ
ไม่รู้หูดำ
เอาแล้วก็ หูดำๆแล้วก็แบบหูคล้ายๆไบเมโลดี้อ่ะดูดิ หูดำๆอ่ะ
มันซูมไม่ได้เหรอ
ไม่ได้อ่ะคุณหนูเอาเข้า
อ๋อ
โอเคนะทุกคนนะ โอเค เย้ยทุกคนรู้ถ้าทุกคนรู้จักไอ้สองตัวนั้นน่ะก็คือแบบ ไอ้เจ้าหูดำๆอ่ะที่คล้ายๆกับไมเมโลดี้แล้วก็ไอ้ตัวสีขาวๆออกชมพูชมพูเล็กน้อยอ่ะมันชื่ออะไรอย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะทุกคนนะ
อ่า
ไป
คุโรมิ
อะไรนะแม่ คุโรมิเหรอ
ใช่ไหม ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
คุโรมิ
อ๋อ คิโรมิ
คุโรมิ
อ๋อพี่ได้คำตอบแล้วก็คือคุโรมินะทุกคนนะน่ารักนะชื่อน่ารักแต่ตัวอาจจะโหดนิดนึงนะทุกคนนะ
ใช่มันจะเป็นตัว
แล้วไอ้หู ตัวสีชมพูเล็กน้อยอ่ะ พอแล้วกลม
ชมพูเล็กน้อย
มันเป็นแบบ
เด็กผู้หญิงเหรอ
เป็นผู้
เนี่ยเหรอ ไม่ใช่
ไม่ใช่มันเป็นแบบ เป็นหัวคล้ายๆแบบ
เนี่ยเหรอ
มันเป็นหัวแบบ
ไม่ใช่แมรี่เหรอ
ไม่ใช่มันเป็นหัวแบบเป็นหัวแล้วก็มีสีขาวๆหน่อยแล้วก็แบบขาวๆออกชมพูชมพู
มองไม่เห็น อ๋อถ้าเป็นหูยาวๆคือชินนามอนโล นี่อ๋อถ้าเป็นสีขาวนี่ชินนามอนโลหูยาวกว่าแต่ถ้าพอมปอมพูรินเนี่ยจะ
เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันคล้ายๆแบบสีประมาณเนี้ย
มองไม่เห็น
แล้วก็เป็นหัวเฉยๆอะมันมีแต่หัว เข้าใจป้ามันมีแต่หัวนะทุกคนนะ พี่กำลังตอบคำถามคุณแม่อยู่ถ้าทุกคนรู้จักไอ้ตัวแบบ ที่มันเป็นหัวกลมๆแล้วก็เป็นสีแบบขาวๆหน่อยแล้วก็สีชมพูออกอ่อนๆน่ะ
อืม
ถ้าใครรู้จักอย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะทุกคนนะโอ้โหต้องเร็วว้าว เฮ้ยสีนี้เริ่มรวมกันแล้วนะนี่สีเริ่มรวมกันแล้วนี่จุด save
แบดแบดอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่นะเดินไปเรื่อยๆ
โอโคโคโร
ไหน วายไม่ใช่ไม่ใช่ ฟืบ
ไอ้คุสกุ
พี่แบบควรจะอยู่ข้างล่างก่อนนะ
โหเยอะมากเลยอะตุ๊กตาแบดแบดมารุ
ทุกคนมันมีแบบ มันมีจุด
โคโคโค
save ตรงนี้อยู่พี่ควรลงไปได้ พี่จะลงไป ว้า เปื้อ ว้า เอ้ยยา ส่วนประมาณตรงนี้ประมาณนี้ก็ได้ เนี่ยทุกคน เนี่ยแม่เนี่ยให้ลงไปอีกไหม
เดี๋ยวขอเอ่ยชื่อก่อน อ่ะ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  ปอมปอมพูริน
ทุกคน ปาปาฮูลินนะทุกคนนะ
อ่ะอ่ะอ่ะคุโรมิ
คุโรมิ
อ่ะอ่ะอ่ะคิตตี้
ฮัลโหลคิตตี้
อ่ะอ่ะไม่รู้ ไม่เห็น
อันนี้ก็เป็นกบเหรออันนี้ก็เป็นกบ
คิโร่อ๋อแม่ไม่เห็นมาเลย
อ๋อมันแบบอยู่ไกลนะทุกคนนะพี่ต้องหาเลเซอร์ที่จะกลับไป หาเลเซอร์ก่อน นั่นไงเคเกอร์อยู่ตรงนั้นทุกคนพี่จะกลับไปหาเลเซอร์ตอนนี้พี่ต้องการเลเซอร์เลย พี่ต้องการเคเกอร์โอ้ย เดี๋ยวพี่จะลงไปเฮ้ย อ้าว เนี่ยทุกคนนะเห็นกระตอบแล้วเจ้าเนี่ย
ชินนามอนไม่ใช่หรอ
ชินนามอนเหรอ
ชินนามอนโลเนี่ย
อ๋อ ไอตัวนี้ชื่อว่าชินนามอนโลเหรอ โอเคพี่ได้คำตอบแล้วจากแม่ ชื่อชินนามอนโลขอเลเซอร์ขอเลเซอร์ดี ขอเลเซอร์
ปอมปอมพูรินน่ะเป็นหมา
นี
ส่วนชินนามอนโล
่มันชื่อชินนามอนโลแล้วตายเลยยาฮู
เป็น
เย้ยตกโลกเลยตายถึงกับว่าตกโลกโอเค นี่พี่บอกแล้วถ้าสมมติอยากกลับจุด save แล้วก็คือคำตอบคือตายไปซะ ฮึบ ถ้าสมมติทุกคนอยากให้แบบ อยากดูว่าไอ้ตัวนั้นคือตัวอะไรก็แบบลงไปก่อนไม่ใช่แบบกลัวแบบว่า เราต้องใช้เวลานานในการเฮ้ยเดี๋ยวพี่เพิ่งเห็นชวับ ว้าว นี่คือคำว่าอะไรเหรอ ทุกคนไม่กำลังถามทุกคน
Hello
ว้าวมีคำว่าฮัลโหลด้วยถ้าสมมติมีคิตตี้ก็คือนะคิตตี้ ฮัลโหลคิตตี้ พี่เพิ่งเห็น
ขอบคุณ Google ที่
ว้าว
บอกเราทุกอย่าง
ว้าวถ้าทุกคนอยากแบบ ตอบอะไรก็ถาม Google ได้นะทุกคนเอ้ย ตกทำไมล่ะ โกงได้ไหม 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 โกงได้ไหมขี้เกียจขึ้นแล้วอ่ะมันแบบ ขี้เกียจขึ้นโอเคโกงตรงนี้ได้เฮ้ ชอบโกงชอบโกง ชวบจวบคลิปนี้ยาวไปปะเนี่ย ลาเลยกันนะตอนนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องมีคำด้วยนะคะและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายอย่าลืมดูภาค2กันด้วยแหละอุ้ยเดี๋ยวพี่จะอัดเลยนะบาย